Raptor มาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าชัดเจนสวยงาม
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของมันของมันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของคอนโซลหรือจะเป็นเบาะนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นอย่างนี้เลย
แล้ว ตรงนี้นี่อะไรบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะครับ ก็คือหัวเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ระบบเกียร์ e-shifter อ่าซึ่งก็จะมีในเรื่องของระบบช่วยถอยจอดหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะมีมาให้หมดเลย
อ๋อ ครับ
รวมถึงเบรกมือไฟฟ้า
อืม
นะครับผมอ่า
แล้ว
แล้วก็ด้านบนเหนือศีรษะนะครับ ก็จะมีถ้าคุณลูกค้าท่านเก่าครับจะเห็นอยู่ว่าเป็นอยู่ในรุ่นของ เอฟ เอฟ โฟร์ Max
I wanna forget you, but a part of me wants you to stay. Don't really know how to leave when your memory won't fade. Don't you miss the way we used to be? I want
สวัสดีคร
สวัสดีครับอ่าพบกับพวกเราสองคนนะครับเอกชาญกับรายการ
บ พาไปคุย
ลุยไปทั่วอีกแล้วนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่ฟลอร์ดนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราพาอะไรมาดูมาดูรุ่นไหนกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจเราสองคนกันด้วยนะครับ
ได้เลย
และอย่าลืมรับชมกันให้จบคลิปนะครับ ไปดูกันเลยครับ
อ่า ไปกันเลยครับ
ครับไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับน้องเกมนะครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวน้องเกมวันนี้จะพามาชม Ford นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้นี่วันแรกเลยใช่ไหมครับ
วันแรกครับวันแรกที่ลดลง
ครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว next gen นะฮะ
ครับ
Raptor เนาะอ่าก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
เป็นตัวใหม่นะครับอ่าราคาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสน
เริ่มต้นเลยมี
ใช่ครับหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน
ทั้งหมดกี่สีครับ
ตัวนี้มีหมดสี่สีนะครับสีขาวแล้วก็สีเทานมนะฮะแล้วก็สีดำแล้วก็สีเนี่ยครับที่เห็นอยู่เลยคือสีออกจะส้มๆนิดนึงนะครับ
สี่สีมีครับ ครับ ครับ อ่าก็คือเป็นเป็นสีที่แบบว่าสดใสแปลกตาเลย
ใช่ใช่ต้องบอกว่าเป็นสีเอกลักษณ์เลยครับของ Raptor
นะ แล้วจุดเด่นตัวนี้เลยเนี่ย จุดเด่นหลักๆเลยมีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นหลักๆของมันนะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ
ครับ
ก็รูปลักษณ์ของมันนะครับหนึ่งแล้วแล้วก็อาจจะมาเป็นในเรื่องของโช้คซะมากกว่าที่หลักๆ
ครับ ครับ
ที่ทุกคนจะทราบ
อ่า
นะครับ คือโช้ค Fox นะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้ที่มีเข้ามา
มันต่างกับรุ่นอื่นยังไงครับโช้คฟ็อก
ก็ที่ตัวนี้ต่างจากรุ่นอื่นเลย ก็ตัวอื่นเนี่ยเป็นโช้คปกตินะครับก็คืออาจจะเป็นอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช้ของอะไร
ครับ อ่าอ่าครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเก่าของ Raptor เนี่ยเป็นโช้ค Fox เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้โช้คโช้ค
อ๋อ
Fox ไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้เป็นโช้ค
ครับ
Fox ไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นระบบของ Internal Bypass นะครับ เป็น Light Valve อ่าส่วนตัวนี้
อืม อย่างนั้นเดี๋ยว น้องเกมช่วยพาดูด้านในนะครับว่าฝั่งคนขับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับโอเค
พาไปชมฝั่งคนขับเลยครับ
นะ
ตอนนี้อ่าด้านในเนี่ยด้านด้านฝั่งคนขับตอนนี้จะเห็นว่าเป็นจอเป็นดิจิตอลหมดเลยถูกไหมครับ
ก็ ใช่ครับใช่
แล้วก็จอตรงกลางนี้คืออะไรครับ
จอตรงกลางนี้เขาเรียกอะไรก็ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นขนาดแปด
ครับ
นิ้วนะ ตัวนี้ก็เป็นมา สิบสองแล้ว
ใหญ่ขึ้นมาชัดเจนเลย
ใหญ่กว่าขึ้นมาใช่ มันครอบคลุมในเรื่องของกล้อง นะครับรอบที่เป็นรอบคันนะครับอ่าตัวนี้นะ
ครับ อ๋อเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ
ใช่
องศา
ใช่สามร้อยหกสิบองศาแล้ว
ทั้งหมดกี่ตัวครับกล้อง
ตัวนี้มีทั้งหมดอ่าถ้าจำไม่ผิดนะมีสี่
สี่ตัวรอบคันเลยนะครับ
สี่ตัวใช่ครับรอบคันคือหน้าท้ายแล้วก็กระจกมองข้างทั้งสอง
แล้วหน้าจอของคนขับอันนี้แสดงอะไรบ้างครับ
นะครับ หน้าจอนี้สิบ สิบนิ้วก็จะเป็นอ่าถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นเข็มไมล์เนาะอ่าตัวนี้จะเป็นดิจิตอลแล้ว
ครับ ครับ
อ่าก็คืออย่างอย่างที่เห็นเลยอ่า
โอ้พอหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้
อ่ามองเห็นรายละเอียด
มีรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็สวยนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็คือสามารถเลือกดูได้นะครับทั้งหมดเลยมันจะบ่งเขาเรียกบอกในเรื่องของรอบนะครับน้ำมัน
อืม
น้ำมันเครื่องหรือจะเป็นอะไรต่างๆของตัวรถเนี่ยบอกทั้งหมดเลยรวมถึงหน้าจอตรงกลางด้วยนะครับ
ทำให้คนขับเนี่ยคือเห็นสถานะ
อ่าใช่ครับ
ต่างๆได้เลยในหน้าจอนี้เลย
ใช่ ใช่
แล้วอัตราสิ้นเปลืองรุ่นนี้เนี่ยมันสิ้นเปลืองประมาณไหนครับ
สิ้นเปลืองประมาณไหนก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่น้ำหนักเท้าของผู้ขับขี่ด้วยแต่ถ้าหลักๆโดยเฉลี่ยปกติที่เขาประกาศออกมาก็จะอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
ห้าถึงหก กิโลต่อลิตร
อืม
นะครับต้องบอกกันเลยก็
ก็คือถือว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับ
ซดน้ำ <laughs> ในระดับหนึ่ง
อ่าก็แต่ว่าสำหรับผู้ที่ชอบเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้ซีเรียสถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าเขาต้องการตอบโจทย์ในเรื่องของว่าเขาเรียกอะไรฮะในเรื่องของกำลังที่ที่แลกมานะครับ
แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยคือพวงมาลัยก็จะมี Raptor มาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าชัดเจนสวยงาม
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของมันของมันเลยนะครับก็คือในเรื่องของคอนโซลหรือจะเป็นเบาะนะครับก็คือเป็นอย่างนี้เลย
ครับ แล้ว ตรงนี้นี่อะไรบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะครับก็คือหัวเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ระบบเกียร์ e-shifter อ่าซึ่งก็จะมีในเรื่องของระบบช่วยถอยจอดหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะมีมาให้หมดเลยรวมถึงเบรกมือไฟฟ้า
อ๋อ ครับ อืม
นะครับผมอ่า
แล้ว
แล้วก็ด้านบนเหนือศีรษะนะครับก็จะมีถ้าคุณลูกค้าท่านเก่าครับจะเห็นอยู่ว่าเป็นอยู่ในรุ่นของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ก็คือ
ครับ
เนี่ยฮะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับก็คือสามารถใช้ต่อกรณีอย่างคุณลูกค้าที่ออกไปแล้วเอารถไปแต่งอย่างเงี้ยครับไต่ต่อไฟหรือต่ออะไรเงี้ยครับเราสามารถต่อจากฝากระโปรงหน้ารถได้เลยใช่โดยที่ไม่ต้องไปจ้ำจากสายอื่นอ่าซึ่งเขาจะมีเสียบต่อจากสวิตช์ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ ได้เลยใช่ไหมครับ ครับ อ๋อ
อ่า
แล้วก็ตรงนี้มี
ที่เขามีมาให้
ยู เอส บี ตรงนี้นี่
อ่ะ
สำหรับอะไรครับ
ใช่ครับก็ในกรณีอย่าง ยู เอส บี ตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือเขาลดปัญหาในเรื่องของสายเนอะเวลาต่อ
อ๋อ ไม่ต้องไปต่อจากตรงนี้แล้วโยงไป
กล้องใช่ครับ ใช่
ก็คือถ้ากล้องติดตรงนี้ก็เสียบตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับเสียบจากตรงนี้ได้เลยอ่า
นะครับคือเพิ่มความสะดวกมากเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแท่นชาร์จไร้สายให้แล้วนะครับรวมถึงในการเชื่อมต่อ
ครับ
Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ไร้สายแล้ว
อ๋อมีชาร์จไร้สายด้วยใช่ไหมครับ ตรงด้านไหนครับที่ชาร์จ
นี่ครับ
คือเราวางโทรศัพท์เนี่ย ก็คือตรงนี้ทำหน้าที่ชาร์จไร้สายเป็น
ใช่
wireless charge ได้เลย
ใช่เป็น wireless charge เลยครับแล้วก็
โอ้ คือครบ ครบครันเลยนะครับ
ใช่รวมถึง Apple CarPlay Android Auto ก็ wireless charge wireless
ได้ทั้ง iOS ได้ทั้ง Android นะครับ
ใช่ครับ อ่า
เรียกว่าตอบทุกโจทย์ตอบทุกการใช้งาน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้นี่อะไรบ้างครับ ก็เป็นเรื่องไฟถูกไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้เป็นเรื่องเรื่องของไฟด้านหน้ารถทั้งหมดนะฮะรวมถึงไฟหน้าจอก็คือจะปรับ
ครับ อ๋อปรับปรับตรงโซนนี้หมดเลย
อยู่ในโซนนี้ทั้งหมด ใช่ครับ
ก็จะเห็นว่ามีไฟสูงไฟต่ำนะครับ
อ่า
อยู่ตรงนี้
ใช่ ครับ
ตรงนี้คือปรับกระจกถูกไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นแผงคอนโซลกระจกทั้งหมดรวมถึงกระจกมองข้างกระจกข้างซ้ายขวาแล้ว
ก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมด ล็อกกระจก
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ นี่นะครับ คือต้องบอกว่า นั่งแล้วรู้สึกสบาย นั่งแล้วแบบรู้สึกสบาย วิสัยทัศน์ข้างหน้านี่แบบชัดเจนมากเลย คือถ้าเทียบกับ รุ่นอื่นๆที่ที่เคยขับนะครับ นี่นะครับคือกุญแจนะครับ แล้วก็ การจับเนี่ยคือมัน รู้สึกพอดีกับ เบาะแล้วก็เบาะมันไม่ได้แข็งหรือนิ่มจนเกินไป เบาะรู้สึกว่านั่งแล้วมันพอดีสบายตัว นะครับ การขับนานๆน่าจะไม่เมื่อย แล้วก็ความกว้างความสูงหลังคาเนี่ยก็ยังเหลือกว้างขวางดีนะครับ หน้าจอใหญ่มากเลย อย่างเมื่อกี้ที่ที่น้องเกมบอกว่า สิบสอง นิ้วถูกไหมครับใหญ่ชัดเจนเลย
อ่าครับใช่
หน้าจอตรงคนขับนี่ก็ชัดมาก แล้วก็แสงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สะท้อนหรือแสบตาอะไรทำให้ดูแล้วแล้วสบายตา นะครับ แล้วก็การดีไซน์เนี่ย คืออันนี้ผมชอบเนาะเนี่ยมี Raptor อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ wireless charge ก็คือวางตรงนี้ได้เลย คือมันทำงานอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ ถ้าโทรศัพท์วางไป
ใช่ครับ ใช่
อ่า นี่ครับคุณชาญ ไฟตรงนี้ก็ เป็นไฟ แอล อี ดี ถูกไหมครับ เนาะ ถือว่ากว้างครับ กว้างขวาง น่า เดี๋ยวเราลองดูด้านหลังนิดนึง
อันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทได้นะครับ
ครับ อ่า
โอเค
ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดูว่ากว้างแค่ไหนนะครับ โอ้ นี่ครับ เหลือเหลือ คือขาเนี่ยยกสบายเลยนะครับ มือยืดไปจนสุดเลย แล้วก็สามคนเนี่ยนั่งได้นะครับ คือไม่เบียดสามคนถ้าถ้าไซส์ผมนะ สบายๆเลย แล้วก็ ความสูงของหลังคานี้ยังเหลือๆ แล้วก็มีแอร์ตรงนี้ด้วยเนาะ มี ยู เอส บี ด้วย โอ้ มี Type C ด้วยคุณชาญ
ใช่ครับ
นี่มีใครที่เป็น Type C to C C to Lightning สบายเลย หรือว่า ยู เอส บี นะครับ
ปล่อยไฟกี่แอมป์อะครับ
แล้วก็
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ไม่แน่ใจนะ
น่าจะประมาณสองจุดหนึ่ง
แน่ใจ
นะทั่วไป
ใช่ครับ
คือคือถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิด
อ๋อทั่วๆไป
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ใช่
แต่คาดว่าแบบนั้น ซึ่งก็การชาร์จโทรศัพท์ไม่มีปัญหา
น่าจะสิบสองนะครับแต่ว่าจะไม่รู้ว่าสิบสองเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
สองกว่า
อ๋อ โอเค
ดูท้ายกระบะไหม
ขออนุญาตดูท้ายนิดนึงนะครับ
อ่า
เดี๋ยว อันนี้เปิดยังไงอ่ะ นี่ครับ โอ้
เบาไหมฮะ
คือมันมันเป็น slope ค่อยๆลงมา มันจะไม่ได้เปิดแล้วลงมาเลย
ใช่
แต่ว่าน้ำหนักเนี่ย
อ่า
คือเวลาเราปิดเนี่ย ปิดง่าย นะครับ ปิดง่ายนะครับ เปิด เปิดง่าย แล้วก็เราไม่ต้องมารองรับน้ำหนักทิ้งลงมาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าดูอย่างนี้เนี่ย กว้างขวาง ใส่ของ อะไรได้เยอะอยู่นะครับ
อ่า
มีช่อง
แอบ
อันนี้เป็นช่องจ่ายไฟนะครับสองร้อยสามสิบ นะครับ
อ๋อ อันนี้คือช่องนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับแล้วก็จะมีเป็นรูตัวรูปลั๊กเลย
โอ้
อ่าครับ
อ๋อมีเป็นปลั๊กด้วยนี่คุณชาญอุ้ย
ใช่
โอ้
ไฮโซมากนะครับ แล้วก็ใครนั่งข้างหลังก็มีช่องจ่ายไฟ อันนี้ดูดูการปิดอีกครั้งหนึ่งปิดง่ายมากเลย ยกขึ้นมาเบาๆเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์รอบคันถูกไหมครับ
ท่อคู่เหรอ อ่าตัวนี้จะมีมีหกนะครับ
อืมหกเซ็นเซอร์
ใช่มีหกจุด
แล้วปกตินี่ท่อนี่คือมาแบบนี้เลยใช่ไหมครับรุ่นนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่ครับท่อคู่ ไม่ต้องเลยนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูห้องเครื่องนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้อ่ะ
อ๋อห้องเครื่องเปิดด้านนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเกมช่วยเปิดให้ดูห้องเครื่องนิดนึง
โอเค
โอ้นี่คุณชาญเข้ามาดูเลย
อ่า
อันนี้แบตนี่กี่แอมป์ครับ
อุ้ย ตัวนี้อะครับไม่โอ้เดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นทั่วไป
ใช่ครับ
ตามที่รถกระบะใช้อยู่ใช่ไหมครับแปดสิบ
ใช่ ต้องบอกว่าข้อมูลตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ายังเพิ่งมาใหม่จริงๆรถเลยไม่ได้ศึกษารายละเอียดมากในเรื่องของห้องเครื่อง
อ่ะไม่ ครับไม่เป็นไร ตัวนี้เครื่องกี่ซีซีนะครับ
ตัวนี้เครื่องอ่าสามร้อยสามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับเก้าสิบเจ็ด
แรงม้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแรงม้า
อ๋อ แล้วก็ตัวจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้เลยนี่
ก็จะว่าไงดีอะคือมันเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เนาะแล้วก็เป็นเครื่องเบนซิน
ครับ ครับ
นะครับที่มาใหม่เลยแต่ก่อนอาจจะเป็นเครื่องดีเซลซะส่วนใหญ่กระบะนะครับ
อืม ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นรุ่นแรกที่กระบะของ Ford ที่เป็นเบนซินถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่เป็นเครื่อง
แล้วก็เป็นจุดเด่นเลย
ใช่ครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะ วี หก
ครับ
อ่า
อืม
ก็คือแรงม้าก็กำลังก็สูงเลย
เพราะ เพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยมันใช้ เอ่อ คือได้ตั้งแต่โซฮอล์ถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ
เก้าหนึ่งเก้าห้า อะไรได้หมดเบนซินเลยได้
เบนซินใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ย การดูแลในเรื่องของเหลวต่างๆของรุ่น น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยเหมือนรุ่นอื่นทั่วไปไหมครับ
เหมือนกันครับเหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันนะครับก็คือการเปลี่ยนถ่าย การเช็คระยะ
ใช่ครับ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันไม่ต่างจากตัวปกติเลยครับ
ครับ แต่ว่าสังเกตดูห้องเครื่องเนี่ยก็ยังมีความที่ไม่ได้ไม่ได้แน่นนะครับ ก็คือบางคนชอบนะไอความสวยงามของห้องเครื่องเนี่ยบางคนก็จะชอบตรงจุดนี้เป็นพิเศษ
อ่า ครับ
แล้วก็เอ๊ะอันนี้เป็นอ๋อเป็นเป็นเป็นตัวตัวคือบางคนก็จะไปเปลี่ยนเป็นสแตนเลสเป็นอะไรกันทีหลังถูกไหมครับ
อ่าครับ ครับ
แต่ซึ่งจริงๆมันไม่มีผลอยู่แล้วถูกไหมครับเราทำมาเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับการใช้งานอยู่แล้ว
ใช่ครับไม่มีผล
แต่ว่าใครจะไปเปลี่ยนทีหลังก็แล้วแต่ชอบ
ครับ ใช่ความสวยงามนะฮะ
ครับ ก็การการจัดวางผมว่าก็ไม่ได้แน่นเนาะไม่ได้อัดแน่น
ใช่
แล้วก็มีช่องว่างระยะห่าง
เขามองถึงปัญหาว่าถ้าเวลามันเกิดปัญหาเวลาซ่อมบำรุงรักษามันง่าย
ครับ ครับ
ง่ายกว่านะครับ
อื
อะไรประมาณนี้
มคือต้องบอกว่าไฟนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามแปลกตา
ครับ
ผมชอบนะดู ก็สวย
อ่าเป็นตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ แอล อี ดีแล้วก็จะมีในเรื่องของไฟ
ครับ
matrix เข้ามาด้วยก็คือตรง
ครับ
ทางด้านนี้นะครับอ่า
อ๋อ แล้วอันนี้ไอ้นี่ที่มีไฟ matrix เข้ามาเนี่ยมันมันต่างกับรุ่นอื่นๆยังไงครับ
ก็ตัวนี้ต้องบอกมีเฉพาะรุ่นขับสี่เท่านั้นนะครับอ่าเท่านั้นครับก็คือจะเป็นตัว
เท่านั้นเลย นะครับ
Ranger ขับสี่หรือเป็น Everest ขับสี่นะครับแล้วก็มี Raptor ที่เข้ามานะครับก็คือประโยชน์ของมันเนี่ยมันก็
อืม ครับ
ประมาณว่าเหมือนกับว่าเราหักพวงมาลัยเลี้ยวอย่างเงี้ยครับไฟมันจะกลับไปทางที่เราเลี้ยวอย่างเลี้ยวซ้ายมันก็หันไปทางซ้ายเพื่อให้วิสัยทัศน์ในการมองเราอ่ะมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าในในกรณีกลางคืนนะอ่า
อ๋อ ครับ อืม
ใช่
แล้วล้อนี่อันนี้ล้อขอบเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ล้อขอบสิบเจ็ดครับตัวนี้
ล้อสิบเจ็ดนะครับ
อ่า
ก็คือ ลูกค้าเนี่ยได้แบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ก็คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเลย
นะครับ คือ ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะครับ
ครับ
ได้แบบนี้แบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสวยงาม นะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยคือ ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับเรื่องยางเรื่องอะไรไม่ไม่ได้
ครับ
ต่างกับรุ่นอื่นแต่ว่าความสวยงามเนี่ยเห็นชัดเจนเลย
ครับ สไตล์ออฟโรดเลยถ้าอย่างนี้ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ
ใช่ ใช่ ดูดูดีไซน์ครับคุณชาญเห็นไหมว่าดีไซน์ต่างๆในด้านรอบด้านนอกรถเนี่ยก็จะมีความพิถีพิถันนะครับ แล้วก็อย่างสีนี้เนี่ย มันชัดเจนว่าใครเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรถูกไหมครับสีเนี้ย
ใช่ครับใช่
ถ้าขับไปบนบนท้องถนนเนี่ยใครเห็นไกลๆรู้แล้วว่าเฮ้ยฟอร์ดคันนี้เนี่ยรุ่นไหน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ ถ้าเปิดประตูแบบนี้ไว้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าห้องโดยสารกว้าง
ครับ
นั่งสบายด้านหลังก็กว้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ การใช้งานเนี่ยคือถ้าใครที่ชอบแล้วผมว่าต้องมาลองขับเลยเนาะ ทีนี้โดยรวมแล้วเนี่ยจากที่เราคุยมาเนี่ยเอ่อน้องมีอะไรที่อยากจะแนะนำใน ประเด็นที่บอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ย มีเป็นครั้งแรก แล้วก็ต่างจากรุ่นอื่น ๆ ที่ฟอร์ดเคยมีมาเห็นได้ชัดเลยเนี่ย
อืม
มีอะไรบ้างครับ
ก็เรียกว่าไงดีในเรื่องของโช้คแล้วกันเนาะส่วนใหญ่อ่า
โช้คอันนี้ชัด ๆเลยถูกไหมครับ
ชัดๆเลยใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างตัวเก่าก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น
ครับ
Raptor เหมือนกัน
ครับ
อ่าอาจจะเป็นโช้ค Fox ปกติแต่ตัวนี้เป็นโช้ค Fox ไฟฟ้าแล้วนะครับก็คืออาจจะ
อ๋อ
ปรับโหมดได้ในถึงขั้นเจ็ดระดับในเรื่องของการขับขี่ความนุ่มนวลนะครับอ่าในเรื่องของโหมด
ครับ อ๋ออันนี้คือชัดเจนเลย
ใช่สามารถเราเลือกได้อย่างสมมุติว่าเราปรับโหมดสปอร์ตหรือจะไปโหมดปกติหรือจะไป
ครับ อ่า
อ่าบาฮาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
ครับ
ช่วงโช้คเนี่ยครับมันก็จะปรับเปลี่ยนตามโหมดนั้นๆในเรื่องของการขับขี่ให้มันเหมาะกับ
อ๋อ
อ่าในการใช้งานของเรา
ครับ
ในในณตอนนั้นนะอะไรประมาณนี้
อืม
นะครับที่ว่าว้าวๆเลยก็จะมีตรงนี้นะครับของมันหลักๆอ่า
ครับ เดี๋ยวน้องเกมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมครับคุณชาญ เดี๋ยวให้น้องเกมสตาร์ทเครื่องให้เราดูหน่อย ว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง วิธีการเป็นยังไง อ่ะเชิญทางนี้เลยครับ นี่ครับวิธีการสตาร์ทครับ อ่า โอ้ นิ่มมากเลยสตาร์ทปุ๊บ
อ่า
ติดเครื่อง อ่า เรามาดูเครื่องกันนี่มามาดูตรงห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ
ใช่
นี่สตาร์ทแล้ว เงียบมาก คือเสียงเครื่องไม่ดังเลยนะครับ
ใช่ครับ
คือเครื่องทำงานแบบนิ่งอ่ะ เรียบเดินเรียบ
เสียงห้องเครื่องเงียบครับ
อ่า เนี่ยคุณชาญลองดูในห้องเครื่องครับว่าเครื่องเดินเรียบแล้วก็จะสังเกตว่าไม่ไม่มีการสั่นเลยนะ จะนิ่งมากเลย
อ่า
อ่า เนี่ย เครื่องเดินเรียบมากเลย แล้วก็นิ่งตัวรถจะนิ่งเลย
ใช่ครับ
เนี่ยเราเราจับตรงนี้ก็รู้ว่ามันไม่ไม่เออ
นิ่ง <laughs> ใช่
เหมือนเครื่องไม่ได้สตาร์ท คือใครที่ชอบความที่ไม่ได้เสียงดังของเครื่อง แต่ว่าประสิทธิภาพดี
ใช่ครับ
แรงแนะนำเลยรุ่นนี้
ตัวนี้ใช่
อ่านี่นะครับ เรื่องไฟนะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่า
ครับ
มีความเฉพาะมีความพิเศษนะครับ แตกต่างตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
อ่า ตัวนี้เป็นไฟ Matrix ครับ อ่า Matrix แอล
Matrix นะครับที่รุ่นอื่นไม่มี
อีดี ใช่ครับ
นะครับ คุณชาญตัวนี้สวยแล้วก็ Matrix แอล อี ดี รุ่นอื่นไม่มีห้องเครื่องนะครับ โปร่งโล่งนะครับสำหรับการเช็คการตรวจสอบเวลามีปัญหาอะไรก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ
ครับ
จัดได้เป็นระเบียบสวยงามนะครับ แล้วก็ยังเหลือที่คือไม่อัดแน่นไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนอะไรต่างๆนานา
ครับใช่
นะครับ เอ่อมาดูหน้าจอกันอีกนิดนึงนะครับ ด้านนี้ครับคุณชาญนี่ที่เมื่อกี้เราขึ้นกันไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ แอล อี ดี นี่อ่าปิดนะครับ เปิดนะครับ นี่อ่าที่ใส่แว่นนะครับ ก็ฟังก์ชันเนี่ยครบนะครับ ครบเลย อันนี้มีกระจกด้วยนะครับอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็เรียกว่าที่ชาร์จ wireless เมื่อกี้เราคุยกันแล้ว หน้าจอ สิบสอง นิ้ว แอร์นะครับ นี่เกียร์ นี่ นี่ นี่นี่อันนี้ให้ดูกันหรือยังครับ สวยนะ แล้วก็
โอ้ ให้สองดอกเนาะ
จับถนัดมือ
ด้านหลังเป็นไง อ๋อแล้ว Raptor ด้วยโอ้โหย
อ่านี่นี่ให้ดูนี่
มันแพงตรงนี้แหละ
สวยตรงนี้นะครับ นี่พวงมาลัย คือถ้าเป็นสีอื่นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตามสีรถเลยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับ เป็นสีนี้เลย
อ๋อ อันนี้คือเป็นสีเฉพาะ
อ่า
แต่ว่าสีรถสีอื่นพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
คือต้องบอกว่าไอ้ตรงที่เห็นเห็นสีอย่างเงี้ยครับ มันมาของมันเลย
อ๋อ
นะครับอ่า
โอเค
แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูตัวจริงอีกอีกทีนึงว่าถ้ารถสีอื่นเข้ามาเนี่ยครับเขาจะมีการเปลี่ยนตรงนี้ไหมนะครับ
กว้างสะดวก ครับ
อ่า
แล้วก็นี่ คือโดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบสีนี้นี่ผมว่าโดนเลยเนาะ
โดนครับโดน
แล้วก็ท่ออะไรเนี่ยก็มาแบบนี้หมดแล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับ
ใช่ครับ
สวย
ท่อคู่
อ่า
อ่า ตอนแรกคิดว่าเป็นท่อปลอมนะ ไม่ใช่นะ <laughs> ท่อท่อจริง
แล้วก็ล้อเนี่ยไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วสวยงามนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้น้องเกมช่วยฝากแนะนำว่าใครที่สนใจอยากจะมา
ใช่ครับ
ชม อยากจะมาลองขับ มาที่นี่ได้ตั้งแต่วันไหนเมื่อไหร่ติดต่อยังไงครับ
อ่า
เดี๋ยวเชิญเลยครับ
อ่าครับก็อยากบอกว่าสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะอยากต้องการจะมาดูรถนะครับหรือจะมาทดลองขับก็ติดต่อมาได้นะครับทางผมเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วก็มาดูที่โชว์รูมได้นะครับโชว์รูมเราก็อยู่เนี่ยครับด้านหลังนะครับฟอร์ดรัชดาท่าพระตรงข้ามกับเยื้องๆเดอะมอลล์ท่าพระนิดหนึ่งนะครับผมอ่า
ครับ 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 อ่า ครับ เยื้องเยื้องนิดเดียวนะครับ ตรงตรงเรียกว่าเลยตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ
ใช่ครับ อ่า
ก็จะเห็นเลยนะครับ
ใช่ครับเลยแยกมไหสวรรค์มานิดเดียว
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับทุกวันก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่อ่าแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงนะครับจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ ครับ อ๋อ ก็ใครสะดวกวันไหนนะครับ
อ่า
ก็ลองเข้ามาคุยกับน้องเกมหรือเจ้าหน้าที่ท่านอื่น หรือมาสอบถามมาเที่ยวชมภายในภายนอกทดลองขับได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
ก็วันนี้เนี่ยผมแล้วก็น้องเกมต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ชมกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อได้ดูดูคลิปอื่นๆต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมสวัสดี